เดี๋ยวเรามาชมความดื้อ บวกความเกเรและก็ความฉลาดของควายแม่นี้กันครับ แม่แบ้เนี่ยนะ แรกๆมาถึงก็มัดเชือกไว้นะครับ นางก็ใช้แรงดึงครับใช้เขาพันเชือกแล้วดึงเชือกขาด นะครับหลังจากดึงเชือกขาดแล้ว ผมก็ใช้ลวดมัดประตูไว้4เส้นใช้ลวดมัดประตู4เส้น นางจะออกไม่ได้นะนางใช้เขางัด ซองนี้จะเป็นซองบังคับนางก็ใช้เขางัดนะครับ ใช้เขางัดพี่น้องเห็นไหมครับ ใช้เขางัดพลิกคว่ำพลิกหงายหมด นะเพื่อนางจะได้ เดินได้นะความคิดนะครับความคิดเพื่อจะออกไปครับเพื่อจะโดดออกให้ได้ โอ้โหเนี่ยเป็นควายที่สุดยอดมากๆเลยครับตัวนี้ เป็นควายแสนรู้นะครับดูนะน้องดูนะ ดูครับเขาแทรกมา เดี๋ยวนะฮะแทรกมาเอา นะเดี๋ยวเขาจะเอาเขางัดซองเดี๋ยวค่อยดูครับ มันออกไม่ได้ นี่ถ้าซองไม่ดีนะครับถ้าทำซองบังคับไม่ดี ป่านนี้กลับบ้านไปแล้วครับเพราะว่า เขาจูงมานะครับเมื่อเช้าก็จูงมาก็จูงยากมากเป็นห่วงฝูงนะครับ ควายที่อยู่กับฝูงนานๆนี่จะฉลาดนะครับแล้วก็ เขาจะห่วงฝูง นี่คือเป็นบุคลิกของควาย ที่ฉลาดนะครับเป็นบุคลิกของควายที่ฉลาดถ้าคอกไม่หนาแน่นนะครับ ถ้าคอกไม่หนาแน่นถ้าทำคอกไม่ดีจริงๆเอาไม่อยู่นะครับพี่น้อง เอาไม่อยู่เลยนะครับผมต้องฝากบอกพี่น้องเอามาฝากพี่น้องเนี่ยครับการที่จะรับควายเข้ามาเนี่ย เราจะต้อง มีความรอบคอบนะครับ ไม่อย่างนั้นอย่าไปรับนะ เพราะว่าควายเนี่ยครับยิ่งอายุมากๆยิ่งฉลาดยิ่งจะใช้เขางัดโน่นนี่นั่น นะฮะแล้วเขายิ่งจะบาดเจ็บด้วยนะครับจะทำให้เขาบาดเจ็บ เพราะฉะนั้น คอกสำคัญนะพี่น้องคอกพยาบาลเนี่ยสำคัญจะต้องทำให้แน่นหนาทำให้สูง ทำให้เขาไม่สามารถจะโดดออกได้ นะเนี่ยดูครับเขาก็จะพยายามอยู่นั่นแหละครับนะพยายามบางทีเขาก็คุกเข่าลงเพื่อจะเอาหัวสอดข้างใต้เอาเขางัดนะครับ นะพี่น้องดูนะครับดูไป ฤทธิ์ของนางไม่ธรรมดาเลยครับนี่คือชั่วโมงแรกที่เข้ามาอยู่เลยครับ อาละวาดนะอาละวาดตั้งแต่ชั่วโมงแรกงัดซองขึ้น ซองนี้งัดหลายตลบแล้วนะครับตอนแรกอยู่ข้างหน้า งัดมาข้างหน้าสุดนี่เลยแล้วนางก็ดันดันดันไปครับตอนแรกซองมันตั้งนะ เนี่ยนางก็เอานอนจนได้นะเอาเขานางนั่นแหละครับงัด นะเขานางนั่นแหละงัด โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ผมเห็นฤทธิ์ควายมาเยอะครับแต่ละตัว ผมถึงทำป้องกันเอาไว้อย่างดีหนาแน่นนะครับ ถือว่าเป็นซองเหล็กที่หนาแน่นพอประมาณ เลยทีเดียวครับ ผมถือว่าผมจะปราบพยศ นางนี้ให้ได้แน่นอน นะปราบพยศ10 วันอยู่ด้วยกัน2 เดือน3 เดือนอยู่ด้วยกันดูสิครับว่า <laughs> จะเป็นยังไง แต่ก็คิดว่าตัวนี้ผมเป็นของอานะครับเป็นของอา ผสมเสร็จแล้วก็จะให้อาเอากลับไปดูแลเองนะครับจะไม่ได้คิดค่าดูแล เพราะค่าดูแลมันแพงครับสงสารคนเลี้ยง นะครับสงสารคนเลี้ยงอยู่บ้านใกล้มันก็เอาไปได้แต่ถ้าคนบ้านไกลนี่ค่าขนส่งกินนะครับค่าขนส่งก็แพง เดินทางหลักพันทั้งนั้นครับไม่มีหลักร้อยหรอกครับ นี่เอา มาฝากพี่น้องให้พี่น้องได้เห็นว่า ควายเวลาเขาดื้อแล้วเขาดื้อจริงๆนะครับควายที่ฉลาดควายที่ เขามีประสบการณ์สูงๆนี่เขาเอาตัวรอดได้นะครับโดยการใช้เขาเป็นหลัก เขาของเขาเนี่ยครับทีนี้เราก็ต้องเซฟเขาเขาด้วย การเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรก็เหมือนกันเราจะไปเชื่อมให้เป็นรูเล็กรูน้อยไม่ได้ครับเราจะต้องเชื่อมให้เป็นลักษณะกว้างๆเอาไว้ นะเพื่อเขาจะได้ ไม่เอาเขาดัดจนหักนะครับนั่นแหละพอทะลุก็รอดไปเลยได้ทั้งตัวเลยครับ รอดไปได้ทั้งเขาเลย นะแต่ตัวไปไม่ได้นะครับตัวไปไม่ได้ นี่ครับเห็นไหมครับความ ฉลาดบวกความเกเรของควายแต่ละตัวไม่เหมือนกัน ควายแม่นี้เชื่องนะครับพี่น้องไม่ได้ดุดันอะไรนะครับ ผมเข้าไปเล่นเมื่อกี้ผมก็เล่นกับเขาอยู่ตอนที่ผมเข้าไปผูกประตูใหม่นะ แล้วก็เล่นได้เดี๋ยว จะต้องมีการจัดซองใหม่ครับซองไม่ปล่อยไว้อย่างนี้อันตรายนะครับเดี๋ยวล้มใส่ซองแล้วงัดไม่ขึ้น ซองนี้เดี๋ยวจะต้องมัดใหม่ครับเดี๋ยวเมื่อช่วงเช้ามัดเอาไว้ไม่ดีพอครับทางเลยงัดขึ้นมาได้เดี๋ยวต้องมัดให้แน่นหนาเดี๋ยวรอหมอสมคิดก่อนครับเดี๋ยวหมอสมคิดท่อนทองจะมา จัดการให้ครับ ทีนี้คอติดแล้วครับออกได้เข้าได้หรือเปล่าครับ นั่นติดแล้ว ออกได้เข้าไม่ได้ครับเสร็จต่อไป ตอนออกมันอยากออกมันดันไปครับมันตะแคงจนได้แต่ตอนเข้าเนี่ยปัญหาใหญ่แล้วครับพี่น้อง จ้างมันครับไม่ช่วย นะไม่ช่วยครับ นางจะได้รู้ว่าต่อไปนางจะไม่ออกช่องนั้นอีก ปล่อยให้คอติดอยู่อย่างนั้นนะครับ ควายเครียดมากๆโอ้นั่นเห็นไหมกลับจนได้ครับพี่น้องกลับจนได้ครับ ผมก็ต้องดูก่อนนะครับถ้าเครียดมากๆเนี่ยครับถ้านางทุรนทุรายกระวนกระวายมากๆก็คงจะต้องเลื่อนการเหนี่ยวนำไปก่อน เพราะว่าการเหนี่ยวนำนี่ควายเครียดจะไม่ติดนะครับถ้าควายเครียดมากๆจะผสมไม่ติดจะติดยากมากครับจะต้องปล่อยให้นางปรับตัวกับคอกนี้ได้ก่อนนะครับให้นางปรับตัวกับคอก กับอาหารการกินให้ได้ก่อน หลายเรื่องนะครับการทำให้ควายติดไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่ง่ายๆสำหรับควายที่มีปัญหามาแล้วนะครับแต่ถ้าควายที่ไม่มีปัญหานี่ ทำยังไงก็ติดครับแต่ควายที่มีปัญหานี่เราจะต้องรู้ให้จริง ทำให้ถูกหลักถูกขั้นตอนแล้วรับรองได้ครับปัญหาก็จะคลี่คลายนะปัญหาก็จะคลี่คลายก็จะผสมติดอย่างลูกแม่นี้นะครับคลอดออกมาถ้าเป็นตัวเมียก็หลักแสนแล้วครับ ตัวผู้ก็หลักหลายหมื่นใครๆก็อยากได้ลูกเขาครับ ควายสูง150นะฮะควายสูง150ซึ่งมันหายากแล้วครับตอนนี้ควายสูง150ในประเทศไทย มีไม่ถึง พันตัวแล้วมั้งครับนะมีไม่ถึงพันตัว น่าจะเป็นหลักร้อยนะครับน่าจะเป็นหลักร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับแม่ควายอย่างนี้หายากจำเป็นเหลือเกินนะครับที่จะต้องเอามาทำให้ท้องให้ได้ นะถ้าไม่ท้องผมก็ไม่ยอมนะครับยังไงก็ต้องท้อง ครับฝากเอาไว้ครับเก็บอันละเล็กสิ่งละเล็กอันละน้อยมาฝากพี่น้องครับสวัสดีครับ